ค่ะต่อไปมาดูประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของการดูแลแปลงเพาะกล้า ถ้าเราสนใจดูแลแปลงเพาะกล้าของเรานั้น นะคะจะได้ประโยชน์อย่างไรกับต้นพืช ประโยชน์ข้อที่1ทำให้ต้นกล้านะคะต้นพืชของเรานั้น เจริญเติบโตรวดเร็วแล้วก็แข็งแรงขึ้น นะคะประโยชน์ข้อที่2ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ถ้าเราเพาะขายนะคะก็สามารถ นำไป ขายนะคะ เพาะต้นไม้ขายก็นำไปขายได้นะคะผู้ที่ต้องการซื้อไปปลูกเขาเห็นต้นไม้แข็งแรงดีเจริญเติบโตดีเขาก็ ซื้อเราไปปลูกนะคะ โดยไม่ผิดหวังนะคะ ประโยชน์ของการดูแลแปลงเพาะกล้าข้อที่1ต้นกล้าเจริญเติบโตรวดเร็วแข็งแรง ข้อที่2ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ประโยชน์มี2ข้อนะคะ นักเรียนเสร็จได้ยังลูกประโยชน์ ค่ะ นะที่บ้านนักเรียนมีเมล็ดพืชไหมลูก ลองเพาะดูนะคะถ้าที่บ้านมีพื้นดินพื้นที่จำกัดลองเพาะลงในกระถาง นะคะแล้วก็ดูแลต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโต วันนี้นะคะกิจกรรมง่ายๆมีแค่2ข้อนะคะ มาดูกิจกรรมชวนคิดข้อที่1นะคะ กิจกรรมชวนคิดให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุด เมื่อหนูจดประโยชน์เสร็จแล้วขีดเส้นใต้แล้วเขียนหัวข้อกิจกรรมชวนคิดเขียนแค่ บรรทัดบนบรรทัดเดียวลูกบรรทัดล่างไม่ต้องเขียนนะคะเขียนแค่คำว่ากิจกรรมชวนคิด คุณครูชวนคิดแล้วหนูต้องคิดไหมลูก ต้องคิด กิจกรรมชวนคิดข้อที่1 ง่ายมากนะคะถามว่าวิธีการดูแล แปลงเพาะกล้ามีกี่วิธี วิธีการดูแลแปลงเพาะกล้ามีกี่วิธี แล้วตอบมากี่วิธีลูกห้ามพูดตอนนี้ให้เขียนลงในสมุดนะคะตอบตอบอะไร ข้อที่สอง ง่ายอีกแล้ว ถ้าหนูจดงานเมื่อสักครู่นี้หนูก็ตอบได้เลยลูกประโยชน์ของการดูแล แปลงเพาะกล้ามีอะไรบ้าง ประโยชน์ การดูแลแปลงเพาะกล้ามีอะไรบ้าง ตอบประโยชน์ไปกี่ข้อลูก2ข้อตอบได้มากกว่า2ก็ได้ลองคิดเองบ้าง นะคะ มะขามเสร็จยังคะ วันนี้ส่วนใหญ่ตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้ชมเชยนักเรียนหญิง3ครั้งแล้ว นักเรียนหญิงตั้งใจเรียนมากนักเรียนชายก็ส่วนใหญ่นะคะตั้งใจเรียน มีที่ห่วงคุยก็มีไม่กี่คนนะลูกอย่าคุยนะคะ เด็กๆจะสอบแล้วอ่านหนังสือมาหรือยังลูก
อ่านแล้วค่ะ
อ่านแล้วนะคะ เขียนคำถามแล้วก็ตอบนะคะ เขียนคำตอบ ตอบตอบขีดเส้นใต้ด้วย ตอบแต่ละข้อเสร็จแล้วหนูก็ขีดเส้นใต้ คุณครู อ่านย้ำคำถามข้อที่1วิธีการดูแลแปลงเพาะกล้ามีกี่วิธี คำถามข้อที่2ประโยชน์ของการดูแลแปลงเพาะกล้ามีอะไรบ้าง ประโยชน์ของการดูแลแปลงเพาะกล้ามีอะไรบ้างให้นักเรียนตอบมาด้วยนะคะแล้วก็ต่อไปมาดูสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2554 นะคะสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องของพืชผักสวนครัว นะคะ วันอังคารที่ 27 กันยายนเรียนเรื่อง พืชผักสวนครัว ที่บ้านนักเรียนมีพืชผักสวนครัวอะไรบ้าง เด็กๆเตรียมมานะคะคนละหนึ่งอย่าง ที่บ้านปลูกต้นอะไรก็เอามาศึกษาดูนะคะ พืชผักสวนครัว เด็กๆรู้จักต้นอะไรบ้าง ภาพก็ได้ลูกเป็นรูปภาพก็ได้ ถ้าไม่มีรูปภาพพืชผักสวนครัวคนละหนึ่งภาพก็เตรียมพืชผักสวนครัวของจริงมาเลยลูกเหมือนที่ครูสาวนีนำต้นกะเพรามาหนึ่งต้นเห็นไหมลูกหนูก็นำมาคนละหนึ่งอย่าง นะคะที่บ้านมีพืชผักสวนครัวอะไรก็ไปดูไว้นะคะ ค่ะต่อไปขอใช้วิชวลนะคะให้เด็กๆได้ดูภาพนี้ลูก ยังมีเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะคะเมื่อเราเพาะต้นกล้าเห็นไหมลูกเด็กๆเขาจะช่วยกัน ดูแลนะคะถอนวัชพืชเห็นไหมคะถอนวัชพืชคือพืชที่เราไม่ต้องการออกจากแปลงหรือ รดน้ำ ต้นไม้ นะคะ ดูแลทั้ง4วิธีต้นกล้าของเราก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงดีนะคะ ค่ะเด็กๆคะนักเรียนคะ การดูแลต้นกล้าถือว่าจำเป็นไหมลูก จำเป็นถ้าเราไม่ดูแลต้นกล้าที่เราเพาะเอาไว้นะคะเราอาจจะได้ต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็ต่อไปต้นไม้เหล่านั้นอาจจะตายได้เพราะฉะนั้นนักเรียนดูแลต้นกล้าของตัวเองหลังจากเพาะปลูกแล้วให้เจริญเติบโตด้วยนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ